100 ดอลลาร์ใช่ไหมคะ ใน การตลาดเก่าท่านยกตัวอย่างที่2ค่ะท่านแนะนำเพื่อนในราคา 4,000 ดอลลาร์นะคะท่านจะได้ค่าแนะนำ 10% ก็คือ 400 ดอลลาร์นะคะทีนี้ในการตลาดใหม่นะคะ การตลาดใหม่นะคะออกรูปแบบใหม่นั่นก็คือว่าการที่ท่านมีสิทธิ์นะคะที่จะเอานะคะการตลาดเก่านี่คือการคำนวณ ฐานของคนซื้อเป็นที่ตั้งใช่ไหมคะนี่คือการตลาดเก่าค่ะเพื่อที่ท่านจะได้ค่าแนะนำ 10% นะ เอาแพ็กเกจของคนที่ท่านแนะนำเนี่ยเป็นที่ตั้งแต่การตลาดใหม่นะคะก็คือการนำนะคะแพ็กเกจที่ท่านซื้อนะคะ รวมแพ็กเกจเลยค่ะถ้าท่านเคยซื้อ top up นะคะหรือว่ายอดที่ท่านเคยซื้อทั้งหมดนี่แหละเรียกว่า personal order นะคะท่านสามารถที่จะนำมารวมกับออเดอร์ใหม่ของคนที่ท่านแนะนำนะคะซึ่งการคำนวณค่าแนะนำนะคะตรงนี้จะคำนวณเป็น real time นะคะและรายบุคคลค่ะ นำค่าการ นำจำนวน staking hub ของท่านและของคนที่ท่านกำลังแนะนำนี้มารวมกันค่ะทีนี้การจ่ายค่าแนะนำตรงนะคะมี3ช่องทางด้วยกันค่ะคือท่านสามารถได้ค่าแนะนำตรงในจำนวน 5% ของการแนะนำค่ะ นะคะ ตั้งแต่นะคะ จำนวน staking hub นะคะ0ดอลลาร์จนกระทั่ง 5,000 นะคะต่ำกว่า 5,000 ดอลลาร์ท่านจะได้ค่าแนะนำคนนั้นไป 5% ค่ะ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ดูนะคะหลังจากนี้ ในช่องทางที่2ค่ะท่านจะได้ 7% เมื่อนะคะยอดการสั่งซื้อนะคะ staking hub ของท่านหรือออเดอร์ของท่านที่ท่านเคยซื้อไปรวมกับคนที่ท่านแนะนำนะคะถึงเกณฑ์ 5,000 ดอลลาร์นะคะท่านจะได้ค่าแนะนำของคนนั้นไป 7% ค่ะ และถ้าหากรวมออเดอร์ของท่านนะคะที่ท่านเคยซื้อไปนะคะบวกกับออเดอร์ของคนที่ท่านกำลังจะแนะนำนะคะรวมแล้วถึง 12,500 ดอลลาร์ท่านจะได้ค่าแนะนำคนนั้นไป 10% ค่ะทีนี้มายกตัวอย่างกันนะคะอย่างเช่น ตัวของท่านเองนะคะเคยซื้อไป100ดอลลาร์ด้วยกันนะคะ คราวนี้ค่ะ ท่านแนะนำคนที่ลงทุนนะคะซื้อแพ็กเกจ 1,000 ดอลลาร์ ดังนั้นรวมนะคะรวมแพ็กเกจของท่าน100ดอลลาร์บวกกับคนที่ท่านกำลังจะแนะนำตรงนะคะคือ 1,100 ดอลลาร์ดังนั้นท่านจะได้ค่าแนะนำทั้งหมด 5% ของ 1,000 ดอลลาร์ค่ะนะคะเพราะอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานแรกนะคะก็คือไม่ถึง 5,000 ดอลลาร์ค่ะดังนั้นท่านจะได้ค่าแนะนำไปค่ะ 5% ของ 1,000 ดอลลาร์นั่นก็คือ50ดอลลาร์ไปทันทีค่ะ ยกตัวอย่างที่2นะคะ อย่างเช่นท่านแนะนำคนที่2ค่ะ ในราคาแพ็กเกจนะคะ 4,000 ดอลลาร์นะคะ Personal Order นะคะของท่านคือ 100 ดอลลาร์นะคะ มาบวกกับ Personal Volume ของคนที่ท่านกำลังจะแนะนำตรง 4,000 ดอลลาร์นะคะ รวมกันแล้วคือ 4,100 ดอลลาร์นะคะ ตรงนี้ท่านจะอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานที่ 1 อยู่เหมือนเดิมนะคะ ท่านก็จะได้ค่าแนะนำตรงไปสำหรับบุคคลที่ 2 นี้ 5% เหมือนเดิมของ 4,000 ดอลลาร์นะคะ นั่นก็คือจะเป็นนะคะเงินจำนวน 200 นะคะ <coughs> สักครู่ค่ะ 5% ของ 4,000 ดอลลาร์นะคะ ก็คือ 200 ดอลลาร์นะคะ ที่ท่านจะได้ไป แต่สมมุตินะคะ ท่านเกิดซื้อแพ็กเกจเพิ่มขึ้นจาก 100 ดอลลาร์นะคะ ท่านซื้อ Staking Hub เพิ่มอีก 1,000 ดอลลาร์ รวมแล้วนะคะ ท่านมี Staking Hub ครอบครองนะคะจำนวน 1,100 ดอลลาร์นะคะ และท่านไปแนะนำเพื่อนนะคะ ในราคาแพ็กเกจ 4,000 ดอลลาร์ ท่านก็เอาจำนวน 1,100 ดอลลาร์ที่เป็น Personal Volume ของท่าน บวกกับของเพื่อนที่ท่านกำลังจะสปอนเซอร์ตรงนะคะ 4,000 ดอลลาร์ เท่ากับว่าท่านอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานที่ 2 ค่ะจำนวน 5,000 ดอลลาร์ ท่านจะได้ค่าแนะนำเพื่อนคนนี้ไปนะคะ 7% ของ 4,000 ดอลลาร์ค่ะ นั่นก็คือ 375 ดอลลาร์ทันทีค่ะ ขออนุญาตแก้ไขตัวเลขนะคะ 375 ดอลลาร์ค่ะ 7% ยกตัวอย่างที่ 3 ค่ะ ถ้าท่านจะสปอนเซอร์นะคะ หรือแนะนำตรงนะคะ เพื่อนในราคาแพ็กเกจนะคะ 12,500 ดอลลาร์ค่ะ นี่คือ personal volume นะคะ หรือยอดสั่งซื้อของคนที่ท่านแนะนำตรงนะคะ บวกกับยอดสั่งซื้อส่วนตัวของท่านที่มีมาแล้วก่อนหน้านี้ 1,100 ดอลลาร์นะคะ เท่ากับว่าท่านอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานที่ 3 ค่ะ ที่จะได้ค่าแนะนำนะคะ ค่าแนะนำของเพื่อนคนนี้นะคะจำนวน 10% นะคะ นั่นก็คือนะคะ 1,250 ดอลลาร์ในค่าแนะนำค่ะ นี่พอจะเข้าใจไหมคะ ถ้าท่านไหนเข้าใจกดเลข1มาให้หน่อยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดคำถามหลังจากนี้นะคะ นี่และส่วนที่2ค่ะ ค่าการตลาดที่2นะคะ ก็คือการได้ค่าบริหารทีมนะคะ ในค่าการตลาดเก่านะคะ ในการตลาดเก่าเนี่ยเราจะได้ค่าแนะนำตรงนะ ได้ค่าจับคู่หรือค่าบริหารทีมนะคะ 10% ใน ส่วนการตลาดใหม่ท่านก็ยังคงได้ค่า บริหารทีม 10% เหมือนเดิมค่ะ แต่นะคะ แต่ละสัปดาห์นะคะ แต่ละวีคนะคะ ก็จะมีการจำกัดนะคะ ว่าท่านมีสิทธิ์ในการได้รับค่าบริหารทีมแต่ละสัปดาห์สูงสุดจำนวนเท่าไหร่ค่ะนะคะ มาตรฐานแรกค่ะ เป็นที่เป็นตัวชี้วัดนะคะ ว่าท่านจะได้สัปดาห์ละเท่าไหร่ค่ารายได้ในการจับคู่นะคะ หรือค่าบริหารทีมนั่นก็คือการที่ท่านถือครอง Staking Hub ค่ะ มูลค่า Staking Hub ที่ท่านถือนะคะ อย่างเช่นค่ะนะคะ โอกาสแรกนะคะที่ท่านจะได้นั่นก็คือ ถึงแม้ว่าท่านจะยังไม่ซื้อ Staking Hub นะคะสำหรับท่านที่เป็น User ใหม่นะคะ ในระยะเวลา 30 วันแรกนะคะ ท่านสามารถทำการตลาดฟรีนะคะ ซึ่งจะได้ค่าจับคู่นะคะ สัปดาห์หนึ่งนะคะ ไม่เกิน 100 USDT ค่ะ สำหรับท่านที่เคยซื้อนะคะ ออเดอร์ 100 USDT นะคะ ท่านจะมีนะคะ ค่าจับคู่หรือค่าบริหารทีมไม่เกิน 100 USDT ต่อสัปดาห์เช่นเดียวกันค่ะ สำหรับท่านที่ซื้อแพ็กเกจ 300 USDT นะคะ ท่านจะมีค่าจับคู่หรือค่าบริหารทีมไม่เกิน 500 USDT ต่อสัปดาห์ค่ะ สำหรับท่านที่ซื้อนะคะ Staking Hub นะคะ แพ็กเกจ 500 USDT นะคะ ท่านสามารถจับคู่ได้สูงสุด 1,000 USDT ต่อสัปดาห์ค่ะ สำหรับท่านที่ซื้อนะคะ แพ็กเกจ 1,500 นะคะ USDT ท่านจะมีค่าจับคู่สูงสุด 5,000 USDT ต่อสัปดาห์ค่ะ และสำหรับสูงสุดนะคะ ท่านที่ซื้อ 5,000 นะคะ USDT นะคะ ท่านจะมีค่าจับคู่สูงสุด 10,000 USDT ต่อสัปดาห์ค่ะ และท่านที่ซื้อ 12,500 USDT นะคะ ออเดอร์ส่วนตัวนะคะ จะมีค่าจับคู่สูงสุด 20,000 USDT ต่อสัปดาห์ค่ะ และท่านที่ซื้อนะคะ 30,000 USDT นะคะ ท่านจะมีค่าจับคู่หรือค่าบริหารทีมสูงสุดนะคะ 30,000 ต่อสัปดาห์ค่ะ นั่นหมายความว่าถ้าหากว่าสัปดาห์ไหนที่ท่านมี ค่าจับคู่ เกินกว่ากำหนด นั่นจะหมายความว่ามันเป็นคู่ล้นนะคะ ที่ท่านจะเสียสิทธิประโยชน์ในการที่จะได้รับมันนะคะ ดังนั้นนะคะ ถ้าท่านอยากที่จะมีรายรับนะคะ ค่าการตลาดนะคะ และไม่เป็นเสียสิทธิประโยชน์นะคะ นั่นก็คือการที่ท่านจะต้องซื้อ Staking Hub นั้นเพิ่มเพื่อสร้างศักยภาพตัวเองที่เพิ่มขึ้นค่ะ เพื่อรองรับรายรับหรือรายได้ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนั่นเองค่ะ และทีนี้ค่ะ เกณฑ์มาตรฐานหนึ่งนะคะ ก็คือการที่ท่านจะซื้อแพ็กเกจเป็นของตัวเอง เพื่อรองรับรายรับค่าจับคู่หรือค่าบริหารทีมนะคะ สูงสุดตามตารางนี้แล้วนะคะ และอีกช่องทางหนึ่งค่ะ ก็คือการที่ท่านจะต้องอัพตัวเองนะคะ ในการขึ้นตำแหน่งค่ะ เรื่องของตำแหน่งก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งค่ะ ที่ทำให้ทุกท่านนั้นสามารถมีรายได้ค่าการตลาดนะคะ ที่จำกัดสูงสุดต่อกี่สัปดาห์ เดี๋ยวเราจะไปรู้กันหลังจากนี้ค่ะ ช่องทางรายได้ช่องทางที่3ค่ะคือ Fast Start Bonus นะคะ ในการตลาดเก่านะคะเรามี cashback ให้ท่านนะคะ 100% ใช่ไหมคะส่วนในการตลาดใหม่ที่เราจะได้นะคะก็คือสิทธิประโยชน์ 50% ค่ะมีทั้งหมด2ส่วนด้วยกันค่ะ1ก็คือนะคะท่านจะได้รับ cashback นะคะ 50% ตามจำนวนแพ็กเกจที่ท่านซื้อนะคะ และ2ค่ะก็คือท่านจะมีสิทธิ์ในการซื้อแพ็กเกจเท่ากับคนที่ท่านแนะนำนะคะในราคาครึ่งหนึ่งนะคะ ยกตัวอย่างนะคะอย่างเช่นนะคะ ท่านนะคะ ซื้อแพ็กเกจ 1,500 ดอลลาร์นะคะและท่านแนะนำเพื่อนทั้งหมด5คนนะคะในราคาแพ็กเกจที่มากกว่าท่านนะคะ 5,000 ดอลลาร์ด้วยกันทั้งหมด5ท่าน ท่านมีสิทธิ์นะคะที่จะได้รับนะคะ cashback นะคะคืน 50% ของ 1,500 ดอลลาร์ค่ะนะคะก็คือ750ดอลลาร์กลับไปค่ะเป็น cashback และท่านมีสิทธิ์ที่จะซื้อแพ็กเกจ 5,000 ดอลลาร์ในครึ่งราคาค่ะก็คือ 2,500 ดอลลาร์ค่ะนั่นคือสิทธิผลประโยชน์เด้งที่2ที่ท่านจะได้รับค่ะทีนี้ค่ะเงื่อนไขของการได้รับ Fast Start Bonus นี่คืออะไรคะนั่นก็คือข้อที่1ค่ะท่านจะต้องแนะนำนะคะคนที่ลงแพ็กเกจเท่ากันหรือมากกว่าท่านจำนวน5คนค่ะ ในระยะเวลา30วันจะมีนาฬิกาถอยหลังนะคะในการนับระยะเวลานะคะ นับตั้งแต่ท่าน Key User ไปนะคะท่านจะต้องทำการแนะนำ5คนนี้ให้ครบก่อนจะหมดระยะเวลานาฬิกาถอยหลังนั้นนะคะ5คนนะคะทีนี้การวางตำแหน่งนะคะซ้ายมือจะต้องวาง3คนค่ะแล้วก็ขวามือจะต้องวาง2คนนะคะหรือว่าสลับกันก็ได้ค่ะสลับกันนะคะซ้ายมืออาจจะวาง2คนค่ะและก็ขวามืออาจจะวาง3คนนะคะ หลังจากนั้นท่านก็จะได้รับสิทธิประโยชน์ทั้ง2อย่างนี้ค่ะ1ก็คือ cashback 50% และสิทธิประโยชน์ในการซื้อแพ็กเกจนะคะที่เท่ากับคนที่ท่านแนะนำนะคะในครึ่งราคาค่ะ เรื่องราวที่4ค่ะช่องทางการตลาดที่4นะคะก่อนหน้านี้นะคะ รางวัลของการขึ้นตำแหน่งคือท่านจะได้รับของรางวัลหรือเป็น เงินที่เป็นมูลค่าเงิน USDT ใช่ไหมคะตั้งแต่ตำแหน่ง Sapphire ไปจนกระทั่งตำแหน่ง The Gold นะคะ วันนี้นะคะสิ่งที่ท่านจะได้รับมากกว่านั้นนั่นก็คือการที่ท่านจะได้รับนะคะเงิน USDT ตั้งแต่ตำแหน่ง Black Diamond ขึ้นไปค่ะ นะคะ ตำแหน่ง Black Diamond ถ้าท่านสามารถขึ้นตำแหน่ง Black Diamond ในระยะเวลาที่กำหนดนะคะท่านจะได้รับเงินนะคะ 30,000 USDT นะคะเห็นตารางไหมคะสำหรับตำแหน่ง Black Diamond นะคะได้รับตำแหน่ง 30,000 USDT ด้วยกันนะคะ ตำแหน่ง Crown Diamond ค่ะ ท่านจะได้รับเงินรางวัล 90,000 USDT ค่ะ ตำแหน่ง Double Crown Diamond ท่านจะได้รับ 150,000 USDT ค่ะ ดอลลาร์สหรัฐนะคะ ตำแหน่ง Ambassador ค่ะ ท่านจะรับ 450,000 ดอลลาร์สหรัฐค่ะ ตำแหน่ง Royal Ambassador นะคะ 750,000 ดอลลาร์สหรัฐค่ะ ตำแหน่ง GOAT นะ ตำแหน่ง Gold นะคะ ได้รับ 1,500,000 ดอลลาร์สหรัฐค่ะ และสุดท้ายค่ะ ตำแหน่งที่มาใหม่นะคะ Legendary Gold ค่ะ คือ 10 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ คราวนี้ค่ะ เงื่อนไขนะคะ ของการได้รับจำนวนมูลค่าเงินนะคะ เหล่านี้นะคะ ก็คือการที่ท่านจะต้องขึ้นตำแหน่งภายในระยะเวลาที่กำหนดนะคะ ความแตกต่างของการตลาดเก่ากับการตลาดใหม่นะคะ ก็คือก่อนหน้านี้นะคะ การขึ้นตำแหน่งนะคะ แต่ละตำแหน่งไม่มีระยะเวลาในการกำหนดใช่ไหมคะ เพื่อที่จะได้รับรางวัล ดังนั้นค่ะ กลับไปสู่ vision นะคะ หรือวิสัยทัศน์หรือพันธกิจของ Mavie และ ULtron เหมือนเดิมค่ะว่า ต้องการที่จะสร้างความเติบโตในระยะเวลาอันสั้นระยะเวลา 5 ปีค่ะ ดังนั้นการที่ท่านเพิ่มศักยภาพตัวเองเข้าไปนะคะ ในการที่จะรองรับการเติบโตขององค์กรนะคะ เท่ากับท่านได้เพิ่มศักยภาพการเติบโตของ Mavie และ ULtron นะคะ ดังนั้นค่ะ การขึ้นตำแหน่งนะคะ แต่ละตำแหน่งนะคะ หลังจากท่านคีย์สมัคร user แล้วนะคะ หลังจาก 14 มีนาคมนะคะ และท่านที่มาก่อน user เก่านะคะ 14 มีนาคม จะมีนาฬิกาถอยหลังในการขึ้นตำแหน่งนะคะ ว่าในแต่ละตำแหน่งนั้นจะมีระยะเวลาเหลือเท่าไหร่นะคะ เพื่อที่ท่านจะได้ขึ้นตำแหน่งทันในระยะเวลาที่กำหนด และคว้าเงินรางวัลนะคะ ตามที่กำหนดไว้นะคะ ทีนี้ค่ะ ก็จะมีบุคคลที่ไม่สามารถขึ้นตำแหน่งได้ตามระยะเวลาที่กำหนดใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจะได้รับอะไรล่ะคะ เราจะได้รับรางวัลเหมือนกันค่ะ แต่อาจจะน้อยกว่าคนที่สามารถขึ้นตำแหน่งทันในระยะเวลาที่กำหนดค่ะนะคะ สำหรับตำแหน่งไดมอนด์นะคะ ถึงท่านจะไม่สามารถรับนะคะ ขึ้นตำแหน่งได้ในระยะเวลา 90 วันนะคะ ท่านไม่ได้รับ 30,000 ดอลลาร์ แต่ท่านสามารถรับ 10,000 ดอลลาร์ได้ค่ะ สำหรับตำแหน่ง Crown Diamond นะคะ ท่านไม่ขึ้นตำแหน่ง Crown Diamond ในระยะเวลา 120 วันนะคะ ท่านขึ้น ตำแหน่ง Crown Diamond แล้วท่านก็สามารถคว้า 20,000 ดอลลาร์ได้ค่ะ สำหรับตำแหน่ง Double Crown Diamond นะคะ ท่านไม่สามารถขึ้นตำแหน่ง Crown Diamond ได้ในระยะเวลา 180 วันนะคะ ท่านก็สามารถรับ รางวัลในมูลค่า 30,000 ดอลลาร์ได้ค่ะ ท่านขึ้นตำแหน่ง Ambassador ได้ไม่ทันในระยะเวลา 270 วัน ท่านก็สามารถที่จะคว้า 100,000 ดอลลาร์ได้ค่ะ หรือว่าท่านจะขึ้น Royal Ambassador นะคะ ไม่ทันในระยะเวลานะคะ 330 วัน ท่านก็สามารถที่จะได้รับรางวัล 25,000 ดอลลาร์ได้ค่ะ ตำแหน่ง Gold นะคะ ท่านไม่สามารถขึ้นตำแหน่งในระยะเวลา 400 วันที่กำหนดได้นะคะ ท่านก็สามารถได้รับรางวัลนะคะ 500,000 ดอลลาร์สหรัฐได้ค่ะ และสุดท้ายนะคะตำแหน่งสูงสุด ท่านไม่สามารถขึ้นตำแหน่ง Legendary Gold ได้ภายในระยะเวลา 500 วันนะคะ ท่านก็สามารถรับรางวัล 1 ล้านดอลลาร์สหรัฐได้ค่ะ ตรงนี้ใครว่าดีบ้างกดเลข 9 ให้หน่อยค่ะ